สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันนะคะ ช่วงนี้ใครเดินทางมาจากต่างประเทศ กลับมาถึงเมืองไทยก็ต้องเข้าสู่การกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งตอนที่แล้วนะคะกู๊ดก็แชร์ขั้นตอนการขึ้นเครื่องเดินทางเรื่อยมา จนถึงการรีวิวที่พักที่เราจะกักตัวกันแล้ว ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็สงสัยว่าเวลากักตัว สิบสี่ วันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะลำบากไหมอาหารการกินจะดีหรือเปล่า จะเหงาหรือว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้าง ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวกู๊ดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คือจะบอกว่ากักตัวมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อย่างตอนที่เราไปอเมริกาใช่ไหมคะ เราอะออกไปถ่ายงานทุกวันเดือนกว่าไม่ได้หยุดเลย แล้วยิ่งตอนที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสคือแดดแรงมาก แสบผิวไปหมดเลยค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบคล้ำๆแล้วก็แสบๆเป็นจ้ำๆแดงๆด้วยนะคะ เราก็เลยคิดว่ากักตัวใช่ไหม นี่แน่เวลาเยอะดีนะ ขัดผิวสูตรคุณยายดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นผงสมุนไพรที่ ให้น้องเมย์ผู้ช่วยที่น่ารักของเรานะคะ หามาให้ อันนี้คือมะขามเปียกนี่ มันอาจจะเหลือนิดเดียวนะ เพราะว่ากูใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ มะขามเปียกใส่ลงไป อุ๊ย เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยมากเลยค่ะ มีแบบแห้งๆด้วย คุณยายอ่ะจะให้กูใช้มะขามเปียก ว่านางคำ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกับ สมานผิว แล้วก็มีไพล แล้วก็จะมีขมิ้นนิดเดียว จริงๆคุณยายจะใส่ขมิ้นเยอะมาก แต่กูดอะไม่ค่อยชอบค่ะคุณผู้ชม เพราะขมิ้นนะใส่แป๊บเดียว นิดเดียวจริงๆออกมาตัวเหลืองเลยค่ะ เราก็เลยจะใส่นิดเดียว แล้วก็จะพอกหน้า เสร็จปุ๊บก็จะไปอาบน้ำค่ะ น้องบอกว่าจริงๆถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ คือตัวดำขึ้นเยอะมาก แล้วดำไม่เท่ากันนะคะ โทษนะคะ คืออันเนี้ย เนี่ยดำน้ำขาว ตลกมากเลย ผสมให้เข้ากัน จริงๆถ้าอยู่ที่บ้านอ่ะ เราจะมีเป็นถ้วยสำหรับผสมเลย แต่ว่าอันนี้ก็ยืมแก้วแฮร์รี่พอตเตอร์มาแป๊บหนึ่งนะคะ สีมันอาจจะไม่ค่อยสวยนักนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันโอเคเลยค่ะ มันทำให้ผิวดีขึ้นเยอะ แล้วก็จริงๆเวลามาปกติก็มาหน้าก็จะไม่ค่อยให้ใครเห็นเนาะ แต่ว่าตอนนี้มือไม่สามารถปิดกล้องได้แล้วก็ ก็คงต้องทนทนดูแล้วนะคะคุณผู้ชม ขอเสริมสวยก่อนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าตอนที่รีวิวห้องใช่ไหมคะ เป็นตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ ตอนนั้นน่ะเราเห็นตึกสวยๆเต็มเลย แล้วก็วิวสวยมาก มันเป็นวิวแบบพาโนรามากว้างๆใช่ไหมคะ กูก็เลยมีความรู้สึกว่ากูอยากจะเก็บวิวสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกัน ทีแรกจะเก็บภาพตอนเย็นค่ะ ปรากฏว่าผิดแผนค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้เริ่มจะตกดินแล้ว แต่ว่าเวลาเขาตกอ่ะ เขาตกฝั่งข้างหลัง เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ แต่แสดงว่า ตอนเช้าค่ะคุณผู้ชม พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เลย และถ้าเราถ่ายภาพเป็น time lapse ใช่ไหมคะ เราก็จะค่อยๆเห็นพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยมาลองเซตกล้องดูก่อนค่ะว่าเออเราเอาขาตั้งวางไว้ตรงไหนดี ให้มุมมันสวยๆนะคะ เสร็จปุ๊บก็ลองค่ะ เลนส์ก็ใช้เป็นเลนส์ยี่สิบ จะได้เห็นภาพกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ทีเนี้ยเราเซตกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่มันจะมีอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีกระจกมันจะมีแบบเป็นมุมๆบางอันที่คุณพยายามเช็ดแล้วนะคะ ก็เออใสขึ้น แล้วถ้ามองดูในนี้มันก็จะมีเป็นไฟสะท้อนด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถเปิดกระจกตรงนี้ได้นะคะ ทุกอย่างซีลไว้หมดเลย ก็พอเช้ามืดนะคะ เดี๋ยวกูจะลองถ่ายภาพ time lapse ให้ทุกคนดูกัน ปิดไฟมืดๆเลยค่ะ รับรองว่าไม่มีไฟสะท้อน และเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ ส่องสะท้อนกับตึกสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะ มาลองดูกันนะคะ คุณผู้ชมว่าการถ่าย time lapse ครั้งแรกของกู๊ดหรือว่าจริงๆการเซตกล้องครั้งแรกของกู๊ดเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม แต่ว่าถ้าไม่สำเร็จไม่เป็นไรค่ะ มีเวลาอีก สิบสี่ วันให้เรียนรู้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม สิ่งที่จะทำให้กู๊ดอยู่กักตัวได้โดยไม่เบื่อ มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็มีเครื่องดนตรีซออู้เนาะ จะเอาเปียโนมาก็เกรงใจ ไม่รู้ว่าน้องเอาไอ้อะไรนะยางสนมาด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะมีหนังสือต่างๆนะคะ ที่กู๊ดคิดว่าใครเป็นบ้างคะ พอซื้อหนังสือมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นอะไรปุ๊บ อุ๊ยอยากได้อยากอ่านเสร็จ ไม่มีเวลาอ่านให้หมดค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน เราจะมีหนังส่งหนังสือเนาะ แล้วก็มีนี่จำได้ไหมคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเลโก้ตัวต่อที่ซื้อจากเมกะพลาซ่ามาได้ สอง ปีกว่าแล้ว ไม่มีโอกาสเลยนะคะ ไหนๆเรากักตัว สิบสี่ วันใช่ไหมคะ ต้องสำเร็จค่ะ เรือโจรสลัด เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่านอกจากอันนี้อะค่ะคุณผู้ชมคือเขามาพร้อมกับอาหารของเขาด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน มาดูว่าข้าวเที่ยงของเรามีอะไรให้กินบ้างค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ อาหารเที่ยงของเราห้องเราแน่นอน สองสามหนึ่งหก นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละห้องเมนูไม่เหมือนกัน เขาจะมีให้เลือกอะในแต่ละมื้ออะค่ะ ประมาณ สี่ แบบ เป็นเนื้อ เป็นไก่ เป็นมังสวิรัติก็มีนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ อ่า อันนี้ก็เป็นน้ำผลไม้ ก็เป็นข้าวค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า น้องเมย์นะคะ น้องเลขาเอามาให้อะโวคาโด ตอนแรกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเราอะอยากจะเอาเป็นมีดมาด้วยเนาะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกฎของทางกระทรวงค่ะ ที่เขาอะไม่ให้มีของที่เป็นอันตรายกรรไกรไม่ได้ กูก็งงเหมือนกันว่าทำไม อาจจะแบบกลัวเราแบบพลั้งพลาดแล้วเลือดออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีรวมถึงมีดไม่ได้ ซึ่ง <laughs> กินยังไงใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ที่นี่เขาจะมีเป็นมีดเหมือนเป็นมีดทำอาหารเนาะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันละกัน เราก็จะมากินข้าวเรากันนะคะ วันนี้ที่กูเลือกไปก็จะมี อันนี้ไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะคะ แล้วก็มีทอดมันปลากาย อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ส่วนอันนี้อึ๊บหอมมาก ไก่ผัดกะเพรา อร่อยอร่อยเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ผลไม้ค่ะ ซึ่งแอปเปิลเนี่ยกูชอบกินมากเลย แต่ปัญหาของกูคือกูไม่กินเปลือกค่ะ จะใช้มีดอันนี้ปอกก็ไม่ได้ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีบางทีเขาก็จะมีซุปให้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ซุปก็จะเป็น อุ้ย ติ่มซำค่ะ มาค่ะ ขอหม่ำก่อนนะคะอืมใช่เลยอืมยังปรับเวลาไม่ได้ค่ะ ถามว่าปรับเวลาไม่ได้ ตื่นมาตีสามตีสี่ทำอะไรใช่ไหมคะทุกคน ก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มาต่อเลโก้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ เราจะได้ทำให้เรือโจรสลัดของเราเสร็จขึ้นในเร็ววันนะคะ แต่ว่านอกจากจะมีเวลาเหลือเยอะมากให้ทำอะไรก็ได้นะคะ อย่างที่อยากจะทำเนี่ยเขามีการบ้านให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมก็คือนี่เลยเจ้านี่ค่ะเทอร์โมมิเตอร์ซึ่งเราจะต้องวัดอุณหภูมินะคะ ส่งเหมือนการบ้านให้เขาวันละสองครั้งค่ะ ตั้งแต่ช่วงประมาณสักเช้าๆเนาะก่อน สิบโมง แล้วก็ช่วงเย็นๆก่อน สี่โมงเย็น อย่างตอนนี้ใช่ไหมคะ ประมาณเกือบ สิบโมงได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะวัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็จะส่งให้นางพยาบาลค่ะ อุ๊ย สามสิบหกจุดสี่ โอเคค่ะเดี๋ยวก็ส่งไลน์ไปให้นางพยาบาลแล้วเราก็จะได้มาต่อเลโก้ต่อกันค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมอยู่มาหลายวันกักตัวมาก็นานนานมีอยู่ชุดเดียวหรือไง มีอยู่ชุดเดียวจริงๆค่ะชุดของโรงแรมเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้แกะกระเป๋าเลยคุณผู้ชม คือเดินทางมามันเหนื่อยมากเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ต้องแกะกระเป๋าแล้วก็เอาออกมาซัก ตอนแรกเนี่ยคือที่เนี่ยเขาจะมีบริการซักผ้าให้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องหลังจากตรวจโควิดครั้งที่สองค่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่ง ซึ่งมัน ไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะคุณผู้ชม เราก็เลยจะมาแกะของออกจากกระเป๋าเรากันเนาะ เราก็เอาพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ที่เราต้องใช้เนี่ยมาซักกัน อึ๊บ ก็จะมีหลายอย่างมากค่ะ เนี่ย ไปมาเกือบสองเดือนมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ นี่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 แล้วข้างในอีกอันนึง เยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยวไปซักผ้าก่อน เสื้อน้อง Amazon ก็เอาไปใส่ค่ะ สตาร์ท เรียบร้อยค่ะ นี่เลย จึ๊ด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 ถึงไหมเนี่ย ถึง แต่แค่นี้ก่อนนะคะ ไปละค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นวันที่หกที่เข้ามากักตัวนะฮะ ก็ต้องมาทำการ เทสโควิดนะฮะ ก็จากห้องพักก็จะมีคนนำลงมาที่ชั้นห้าเพื่อมาตรวจ แล้วก็จะไป
ฉันไม่ร้องหรอก
สวอปที่ตรงนู้นนะฮะ
ให้พี่เขาตรวจก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะ ถ่ายอยู่ ไปนั่งฮะ
โอ้ยครั้งที่เรา
เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะฮะ มี
สวัสดีค่ะ
ถุงคลุมรองเท้ามาจากข้างบนให้ลงมาข้างล่างนะฮะ สถานที่ก็ลมเย็น
มีความสุข ครั้งที่แล้วไม่ได้ถ่ายตอนเรากรีดร้อง
ฮะ ที่นี่ก็จะตรวจทั้งหมดสามครั้งนะฮะ
ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้เลย
ครั้งแรกก็คือวันที่เข้าพัก แล้วก็วันที่หกก็คือวันนี้นะฮะ แล้วอีกทีน่าจะเป็นวันที่สิบสี่เมื่อกี้คืออะไรก็คือนี่คืออะไรบินนะฮะ
เกลียดพอแล้ว เริ่มใจเขาได้แล้ว โอเค วันที่เจ็ดแล้วนะคะคุณผู้ชม คือเมื่อวานเนี่ยไปตรวจโควิดรอบสองมาค่ะ แล้วพี่ท็อปก็บอกว่า โอ้โห อยู่นิวยอร์ก อยู่ลอสแองเจลิสผอมไปเยอะมาก พอกลับมาอยู่ที่นี่กินดีอยู่ดีมากค่ะคุณผู้ชม พี่ท็อปล้อว่าอ้วนขึ้น เราก็เลยมี challenge กันค่ะ ว่าถ้ากู๊ดออกกำลังกายได้ และเดี๋ยวพี่ท็อปเนี่ยเขาจะยอมเรียนหนังสือภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากเอาชนะค่ะ เราสั่งเครื่องออกกำลังกายมาเลย คือที่เนี่ยเขามีเครื่องออกกำลังกายหลายอย่างมากให้เราเลือก มันก็จะมีพวกไอ้เครื่องเขาเรียกนะคะ step ใช่ไหมที่ม้วนๆไปอะค่ะ เครื่องวิ่ง elliptical trainer กูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มีพวกอุปกรณ์ดัมบงดัมเบลทุกอย่างเหมือนในฟิตเนสจริงๆเลย แต่ว่าเขายกขึ้นมาให้ที่ห้องเราค่ะ แต่พี่ท็อปไม่ได้บอกค่ะว่าอยากให้กู๊ดใช้เครื่องออกกำลังกายแบบไหน ก็เลยคิดว่า step walk เนี่ยเดินขึ้นเดินลงมันน่าจะไม่เหนื่อยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ ขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนเนาะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆว่าอุปกรณ์เราก็จะไม่พร้อมเนอะ เพราะว่าไม่ใช่สายออกกำลังกาย แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาออกกำลังกายที่นี่ค่ะ ชุดก็เป็นชุดที่ ใส่ไปเที่ยวข้างนอก มันก็อาจจะไม่ได้ดูทะมัดทะแมงนักยังไงขออภัยด้วยนะคะ step box ตอนแรกไม่รู้ step box คืออะไร แต่ดูเหมือนง่ายๆ เป็นแค่แบบเดินขึ้นเดินลง แล้วเขาก็บอกว่าสามารถ ดูตามวิดีโอใน Youtube ได้เลยค่ะ กด play โอเค ออกกำลังกายกันค่ะ ไม่ยากค่ะ จบแล้ว อยากให้หยุดเมื่อไหร่อะ เรียบร้อยพอพอถือว่า ออกกำลังกายแล้วนะคะ ทุกคนเป็นพยานได้ หนึ่ง มากักตัวไม่ต้องกลัวไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายให้ สอง พรุ่งนี้จะบังคับให้พี่ท็อปทำสิ่งที่พี่ท็อปไม่ชอบทำบ้างค่ะ เรามาดูกัน เมื่อวานไปตรวจโควิดมาใช่ไหมคะคุณผู้ชม พอตอนเช้าปุ๊บผลออกมาเลยค่ะ non detected ค่ะ แปลว่าไม่เจอเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวกูดแน่นอนค่ะ แล้วที่นี่น่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ เขามีเขียนแบบนี้ด้วยนะคะ congratulations ค่ะ halfway mark เรามาอยู่ที่นี่ได้ครึ่งทางเข้าวันที่ แปด แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็เลยมี Ferrero Rocher ให้เราทานกันด้วยนะคะ โอ้โห ดีใจ ตอนแรกเบื่อมากเลยคุณผู้ชม โอ้โห อยู่แต่ละวันมันยากนะคะ อยู่เนี่ยแค่ในห้องแค่เนี้ย แต่พอมีช็อกโกแลตปุ๊บ อุ๊ย หายเลยค่ะ นอกจากนั้นค่ะ คือพอเขาตรวจโควิดสองรอบปุ๊บใช่ไหมคะคุณผู้ชม มันก็จะหมายความว่าโอกาสที่เราจะเป็นโควิดเนี่ยมันก็น้อยลงไปอีกน้อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็เลยมีเป็นสิทธิพิเศษหรือว่า privilege อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถส่งผ้าไปซักได้ค่ะ นี่ เขาก็จะมีในตู้เสื้อผ้าค่ะ เป็นรายละเอียดแบบนี้เลยว่าเราจะซักอะไรบ้างแล้วก็ติ๊ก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 เสร็จปุ๊บ ก็เอาเสื้อนะคะไปวางไว้ข้างนอก แล้วก็จะได้ซักแล้วก็รีดให้สวยงาม พร้อมสำหรับใส่ในวันที่เราออกไปข้างนอกเลยค่ะ อันนี้ค่ะเสื้อผ้าที่กูกะว่ากูจะใส่ตอนที่ออกไปข้างนอก ก็เดี๋ยวซักเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ ฮัลโหล นอนอยู่เหรอ
อืม ตีป้อมอยู่
อะไรนะคะ ตีป้อม
ลงแรงอยู่ครับ
ลงแรง ไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าตามสัญญาค่ะคุณผู้ชม
โอ้ใหม่ไหมแนวนอน
จ้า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 ใจเย็นค่ะ ตามสัญญานะคะคุณผู้ชม อันนี้ อันนี้น้องท็อปค่ะ ตามสัญญานะคะ เมื่อวานออกกำลังกายแล้ว วันนี้ต้องมาอ่านหนังสือกัน เราจะมาอ่าน Alice ใน Wonderland
ลงแรงอยู่
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยลงแรง Down the Rabbit Hole บทแรกแปลว่า Down the Down the rabbit hole แล้วเดี๋ยวจะอ่านหนังสือให้ฟัง
ไปในหลุมกระต่าย
อ่า ตกลงหลุมกระต่ายค่ะ เพราะว่าบทแรกเลยก็คือลงหลุมกระต่ายฮะ
มันไม่ได้ fall
Down the rabbit hole ลงไปเรื่อยๆ เออ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ เดี๋ยวพี่ท็อปเป็นคนชอบให้กู๊ดพูดอะไรให้ฟัง เพราะว่าทำให้หลับง่าย เหมือนที่คุณผู้ชมบอกว่าเสียงกู๊ดทำให้หลับง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะอ่านให้จนพี่ท็อปหลับเลย <laughs> แต่ว่าพี่ท็อปต้องแปลก่อนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานทำกู๊ดปวดขามาก เริ่ม Alice was beginning to feel very tired of sitting by her sister on the bank. The rabbit hole went straight on like a tunnel for some way, and then dipped suddenly down so quickly that Alice had not a moment to think about stopping herself before she found herself falling what seemed to be a very, very deep tunnel. ไปอ่านหนังสือให้พี่ท็อปฟังก่อนนะคะบ๊ายบายดีไหมดีไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนเพราะว่าดูหน้าตาตอนนี้แล้ว เรียนออนไลน์ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาอัปเดตนะคะว่าทักษะภาษาอังกฤษพี่ท็อปดีขึ้นแค่ไหน เดินระมัดระวังมากค่ะ กลัว กลัวพัง นี่ผลงานของกูค่ะคุณผู้ชม หลายวันที่ผ่านมานะคะ ที่เห็นว่าอุ๊ยอัปเดตวันละนิดวันละหน่อยทำอะไรนักหนาใช่ไหมคะ ไม่ได้มีอะไรทำเลยทำไมไม่อัปเดตเยอะๆ นี่เลยค่ะ ผลงานของกูค่ะคุณผู้ชม เรือโจรสลัดลำนี้นะคะ นี่มาจากเลโก้จีนนะคะ ลูพินนะคะ ที่เราไปซื้อที่เมกาพลาซ่าไม่รู้คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า มันจะเป็นร้านที่ขายเป็นพวกเลโก้ต่อตัวต่อแบบนี้ค่ะอ่าซื้อมาสองปีกว่านะคะ เพิ่งมีโอกาสได้ต่อก็ตอนนี้แหละค่ะ ที่กักตัว แล้วจริงๆอ่ะจะให้คุณผู้ชมดูว่าเขาจะเริ่มมานะคะ จากนี่ค่ะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนทั้งหมดค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันสิบหก ชิ้นค่ะ ในที่สุดก็สำเร็จเป็นเรือโจรสลัดแล้วนะคะ นี่ๆความน่ารักคือเขามีไกด์บุ๊กให้ด้วยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าหน้าค่ะ และสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย ภูมิใจมากค่ะคุณผู้ชม มันก็ดีเหมือนกันนะคะ พอเรากักตัวเราก็จะมีเวลาทำอะไรที่มันใช้เวลาเราอยากจะทำแล้วเราไม่ได้ทำ ซึ่งอันเนี้ยมันน่ารักมากค่ะ มันจะขยับไปขยับมาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวเป็นเลโก้ให้เราเล่นด้วย ภูมิใจมากเลยค่ะ ประสบความสำเร็จแล้ว เลยเอามาอวดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เพราะรู้ว่าตอนต้นที่กู๊ดเริ่มแกะกล่องแล้วต่อเลยเนี่ย ทุกคนก็คงคิดว่าไม่น่าจะทันแน่นอน แต่สำเร็จแล้วนะคะ ดีใจเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะ เอาไปโชว์คุณยาย สวัสดีค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ของการกักตัวนะคะ มีเรื่องจะสารภาพซึ่งถ้าพี่ตากล้องเขารู้เขาต้องไม่แฮปปี้แน่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้คือของฝากจากร้านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ควรจะกิน <laughs> มันควรจะอยู่ในการรีวิวค่ะ แต่ปรากฏว่าพอมาอยู่นี่แล้วอ่ะกลางคืนกูเป็นคนชอบกินขนมหวานค่ะ หิวค่ะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตแฮร์รี่พอตเตอร์ ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ขนมขนมทุกอย่างหมดแล้ว <laughs> ไม่สามารถรีวิวได้ ขอโทษล่วงหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณเพิ่งรู้ว่าเราสามารถสั่ง Grab ได้ แล้วก็ พอสั่งปุ๊บใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาขึ้นมาให้เราเลยถึงปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าห้ามจ่ายเงินสดค่ะ ต้องเป็นบัตรเครดิตเท่านั้น จะได้เป็นแบบ contactless ไม่ต้องเจอกัน จริงๆ คัพเค้กเนี่ยค่ะ เป็นร้านโปรดของกูเลย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมช่วงหลังๆมันดู หงอยๆ อาจจะอากาศร้อนมั้งคะ เนาะ น้องบัตเตอร์ครีมก็เลยละลาย นี่เราจะมากินเค้กกันค่ะ โอ้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม คือตอนนั้นกูโทรถามเขาว่า ถ้ากูจะสั่ง Grab เนี่ย กูทำอะไรยังไงได้บ้าง นอกจากเขาจะอธิบายเรื่อง contactless แล้วใช่ไหมคะ เขาก็บอกด้วยค่ะว่าบางอย่างห้ามสั่งค่ะ คือมันเป็นกฎของทางกระทรวงเหมือนเขาจะเป็นห่วงเรามากค่ะ ก็จะมี แอลกอฮอล์ห้ามแน่นอนนะคะ อันนี้ไม่ได้ สูบบุหรี่ ห้องนี้เป็นห้องไม่สูบบุหรี่ ก็ห้ามสูบบุหรี่ แต่พูดถึงอาหาร Grab ใช่ไหมคะคุณผู้ชม เขาก็มีข้อห้ามนะคะ อย่างเช่น ของสดห้ามค่ะ เสียดายมากเลย ซูชิ ซาชิมิ แซลมอนนะคะ ปูดองต่างๆที่ไม่ได้ปรุงสุก คิดว่าทางกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งกฎเนี่ยน่าจะกลัวเราท้องเสียไม่สบาย แล้วก็แยกไม่ออกว่าเอ๊ะป่วยเพราะโควิดหรือว่าป่วยเพราะอาหารค่ะ ปูดองห้ามของสดห้าม แล้วก็ของมีกลิ่นค่ะ ทุเรียนห้ามนะคะ แล้วก็ปูปลาร้าก็ห้ามค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยก็ได้กินเค้กแบบนี้แล้ว มากินเค้กกันค่ะ สัญญาค่ะว่า ขนมช็อกโกแลตที่เหลืออยู่ ในกระเป๋าเดินทาง จะไม่ไปหยิบมากินอีกแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น เราได้ออกจากห้องแค่สองครั้ง สนุกมากนะฮะเป็นการท่องเที่ยว บรรยากาศก็เหมือนตอนที่เข้ามาก็คือเป็น โต๊ะ ตรวจชื่อ เช็คอายุให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่เหมือนกับตัวส่งโรงพยาบาลที่เขาจะเอาไป swab อะฮะ เราก็ต้องเช็คชื่อให้ให้มันตรงกับชื่อเรา อันนี้น่าจะออกอาการ เพี้ยน เสร็จปุ๊บพอโต๊ะแรกเราตรวจชื่อเสร็จใช่ไหมครับก็จะไปโต๊ะที่สองก็จะทำการ แยงจมูกขึ้นมาปึ๊บปึ๊บ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ
มันทำหน้าอย่างนั้นนะ
กี่รอบก็ไม่ชินนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ สนุกไหมครับ
ตรวจเสร็จแล้วค่ะ เป็นการตรวจโควิดรอบที่สามรอบสุดท้ายนะคะ ซึ่งเหมือนที่เขาบอกค่ะ ก็คือ อุ๊ยเจ็บ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะได้ผลตรวจโควิดค่ะ แต่ที่นี่คือน่ารัก มีการหลอกล่อเราตลอดค่ะคุณผู้ชม พอสักวันที่สี่วันที่ห้าเราเริ่มรู้สึกเบื่อใช่ไหมคะ วันที่หกวันที่เจ็ดปุ๊บ อ่ะมีขนมมาให้ มีช็อกโกแลต พอตอนนี้ใช่ไหมคะ ใกล้จะสุดแล้วเนี่ย สิบวันแล้ว เริ่มหงุดหงิด นี่มีเบเกอรี่ขนมน่ารักน่ารักมาให้นะคะ แล้วก็มีข้อความให้กำลังใจมาด้วยนะคะ นี่น่ารักมากเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าอีกนิดเดียว แล้วเราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วค่ะ ไหนๆเขาก็ให้เรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากินขนมก่อนดีกว่า มาค่ะ กินขนมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตผลตรวจโควิดรอบสุดท้ายค่ะ บ๊ายบาย นี่แน่ นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า สวัสดีวันที่ สิบสาม ค่ะ ผลตรวจโควิดของเรานะคะ ออกแล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นไปตามคาดเลยก็คือ non detect ตรวจไม่พบเชื้อโควิดนะคะสำหรับกู๊ดค่ะ นั่นก็แปลว่าวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ ตอนแรกกูคิดว่าพอ สิบสี่ วันปุ๊บเราจะได้ออกเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ปรากฏไม่ใช่ค่ะ วิธีการนับของเขา เขาไม่ได้นับพอ สิบสี่ วันปุ๊บเราออกค่ะ ก็คือ สิบสี่ วันรวมถึงตอนเย็นด้วย แล้วก็วันที่ สิบห้า ค่ะ เราถึงจะออกได้ ซึ่งออกได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าค่ะ ถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอาจจะอัปเดตได้แป๊บๆนะคะ เพราะว่ากำลังเคลียร์ของเก็บของอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม และเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้มีอะไรรอพวกเราอยู่ค่ะ เห็นอาหารตรงนี้ไหมคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ คืนสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ในโรงแรมกักตัวกันนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็เลยน่ารักมากเลยค่ะ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า special supper นะคะ นั่นก็คืออาหารค่ำสุดพิเศษค่ะ เราดูสิคะ อุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลย จริงๆอ่ะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูจะเห็นว่าเวลาที่คุณได้รับอาหารมาไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นใช่ไหมคะ เขาจะมาเป็นเป็นกล่องกระดาษมา หรือจะเป็นแบบพวกถ้วยพลาสติก เป็นถ้วยที่เหมือนกับ single use ใช้แล้วก็ทิ้งใช้แล้วก็ทิ้ง แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยที่ได้ทานอาหารเหมือนที่ร้านอาหารที่ภัตตาคารหรูๆจริงๆอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยปลื้มมาก นี่เขามีตั้งแต่เป็นสลัดนะคะ appetizer แล้วดูการจัดจานคือรู้เลยว่าตั้งใจมาก สี ดูน่าทาน มีลูกกลมๆ น่าจะเป็นเนื้อแล้วก็ชุบเกล็ดแป้งทอด ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้ออะไร เดี๋ยวต้องลองชิมนะคะ ส่วนนี้ หืม อันนี้เมนคอร์สนะคะ เป็นเนื้อปลา น่าจะเป็นซอสเนยด้วย ดูสิคะคุณผู้ชมแม้แต่ผักอ่ะ เขายังมีการแกะสลักให้น่าทานเลย แล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ เป็นพานาคอตต้ากับซอสสตรอเบอรี่ ช้อนส้อมนะคะ ก็จะไม่ใช่พลาสติกค่ะ นี่ ดีใจ จริงๆคุณว่าความใส่ใจเล็กๆน้อยๆเนาะ มันทำให้การมากักตัวเนี่ย มัน มันไม่ยาก มันไม่ทรมานมากจนเกินไป มีความสุขมาก นี่สลัด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตัวน้ำสลัด dressing เนี่ย เป็นรสอะไร อืม balsamic vinegar ค่ะ สไตล์อิตาเลียน อร่อยมาก ส่วนเจ้าเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นโรสแมรี่ ใช่ เดี๋ยวเราจะตัดดูนะคะ เอาไม่ใช่ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ตึ้ง ผิดค่ะ เป็นมันฝรั่งค่ะ อืมการจัดจานสวยๆ การทานเป็นจาน จานเซรามิกแบบนี้ พอเราทานทุกวันเราไม่ค่อยจะคิดว่ามันสำคัญ แต่พอมาอยู่ที่นี่อะค่ะคุณผู้ชม สองอาทิตย์กว่า ไม่ได้จับเป็นจานแบบนี้เลย ไม่ได้ทานข้าวที่กับช้อนกับส้อมแบบปกติที่เราทานที่บ้าน เป็นช้อนพลาสติกเนาะ เป็นส้อมพลาสติกอย่างเงี้ย พอมาอย่างนี้แล้ว อุ๊ย คิดถึงมากเลย Special Supper มันพิเศษสุดจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ขอแบบกินจริงจังก่อนนะ หิวมากเลย และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมารีวิวว่าการเดินทางจากที่โรงแรม Quarantine กลับไปที่บ้านเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วเราจะจัดกระเป๋าอะไรยังไง มีวิธีการยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ กินก่อนแล้ว อร่อยมากในที่สุดค่ะ เราก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้ กลัวว่าจะเครียด แต่พอได้มาอยู่เองแล้วนะคะ คุณผู้ชม ไม่เครียดเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ข้างหน้าแกรนด์เซ็นทรัลพอยต์
วันนี้นะคะกู๊ดขอกลับไปอยู่ที่บ้านให้หายคิดถึงก่อนนะคะ
ภาพใน
แล้วสัญญาว่าหายเหนื่อยแล้วจะพาทุกคนเที่ยวกันต่อค่ะ
มาแล้วมาแล้วเนี่ยคันใหญ่เนี้ยคันใหญ่เนี้ยแน่ๆเลย